พี่ภูมิเล่นด้วย
Eller? Ja, bra idé, bra idé, bra idé.
Jag måste.
Detta.
อัน หัวหัวแฟชั่นหัวกันใส่เสื้อผ้านี่บ่บ่มีแมทกันเลยเนาะพี่ภูมิ
Aha.
อืมแล้วกันม่วนเขาล่ะเด็กน้อยเอ้า
Kolla. Saker.
อืมหาลื้อชุดแม่มาใส่ อัน
Hej.
ชุดแม่ปูอีหลีเด้อค่ะทั้งพี่ภูมิพี่เพชรพี่ภูมิพี่
Hej. Hej.
เพชรใส่
Har du glömt läppstift då?
สมัยตะกี้สักประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วค่ะเนี่ยคือแม่ปูยังยังคงใส่ได้อยู่ มาถึงปัจจุบันนี้เหรอคะ <laughs> จากเป็นชุดเดรสสั้นอย่างนั้นนะคะ กลายเป็นแค่ เสื้อสายเดี่ยวหรือไม่ก็เป็นแค่เสื้อค่ะ <laughs> ไม่ ได้เป็น
En sak har jag glömt.
Mm.
På mig.
Okej, vänta. Nej.
เฮ้ยคุณนายสิไปเก็บแช่ใส่ค่ะ
Jag ska se på hur jag ser ut.
เออ
Jag tar spegeln. Nej, strunt samma.
ไอ้ดิดิบ่คือว่ะพี่ภูมิพี่ภูมิบ่คือเลย
Här kommer Axel!
เออนั่งเพชรสี่เอาเอาหุ่นหุ่น
Tata! Tata!
หุ่นเอาเอาเอาจะอีหยังเอาน้ำเขา
Kolla! Ah, ah. Det är en sak du har glömt.
จะไปไหนปั๊บจะไปไหน
Kolla!
เออ อามวนไปค่ะเด็กหน่อยอาจินตนาการของเด็กๆค่ะ พี่ภูมิเหมือนจะไปขายลอตเตอรี่เลยลูก <laughs> ใช่เลย
Det såg ut som en tjej.
นังเพชรสี่ยังมาพัดซากันนะหมายถึงว่ายัง match mix and match แต่พี่ภูมินี่เอาเออ
De här var så bekväma.
Akta, det blir inte på dem. De där kan gå sönder.
อืม ไปเอาเกิบแม่มาใส่อีกละ
De där kan gå sönder du. Passa, passa.
Vi kommer så här.
Passa, gör inte sådär.
Vadå?
Nej, tjej.
De, hopp, de har ju hoppat gamla störelser.
อะไรพี่ภูมิใส่ได้ไหมรองเท้าคู่นั้นอ่ะ
Mm.
ให้พี่ภูมิลองดูใส่ดูสิ
Låt mig se. Gå bort. Gå bort från dem.
Men du var liten.
Va? Hur kan du, hur kan du vara för där lite, mamma? Uh, uh, ursäkta mig.
Men
Ursäkta mig.
hon.
Rom. Nu, nu.
Hon, mina klackskorna. Okej, jag tror jag vill få andra.
Varför de där kalsongerna? Mm, typiskt. Upp. Och bättre. Sluta! Du går nära mig!